ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาดูการเก็บผักหวานในบ้านนะครับ ปลูกไว้ในบ้านประมาณ20 กว่าต้นนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็สูงนะครับเนี่ย เดี๋ยวเริ่มเก็บกันแล้วครับเนี่ย วันนี้ พามาดูการเก็บผักหวานเย็นแล้วนะครับเนี่ยวันนี้ เก็บผักหวานนะครับเนี่ย โอ้โหใบเริ่มแก่แล้วครับ เก็บผักหวานครับ เก็บผักหวาน มาดูเก็บผักหวานครับ เก็บผักหวานตอนเย็นใกล้ค่ำแล้วครับ เนี่ยไปขายพรุ่งนี้เช้า โอ้ นี่ครับ เก็บผักหวานแล้วครับเนี่ย ต้นเล็กก็มี ต้นใหญ่ก็มีนะครับ ดูครับสูงนะครับเนี่ย ดูสูงนะครับเนี่ย โอ้ต้องปีนบันไดขึ้นไปนะครับ บันไดขึ้นไปเก็บนะฮะ โอ้โหเริ่มแก่แล้วครับ ขายวันพรุ่งนี้ครับ ครับ เก็บตอนเย็นครับ สูงนะครับ ต้องปีนบันไดขึ้นนะครับ โอ้ย อันนี้ผักหวานอะไรเนี่ยฮะ ต้นผักหวานอะไรเนี่ย โอเคนะครับ สวัสดีครับ